สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวทางหวยลาวพัฒนาและหวยลาวซุปเปอร์งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คัดมาจากสำนักดังหลายสำนัก ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหนึ่ง เจ๊ฟองเบียร์ เจ๊นุกบารมีมหาเฮง และอีกหลายสำนักดังมาฝากกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเข้าเป้ามาหลายงวดแล้ว วันนี้เรานำมาให้คอหวยได้ชมกันแบบฟรีๆ มีทั้งเลข สาม ตัวตรง เลข สอง ตัวตรง และเลขตารางให้ค่ะ หวยลาวและหวยลาวซุปเปอร์วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม แนวทางเลขเด่นเน้นๆ เด่น สอง รอง สาม ค่ะเลข สอง ตัวตรงมีหมายเลข สามสอง เก้าสี่ ห้าศูนย์ สองเก้า เลข สาม ตัวตรงมีหมายเลข สองเก้าสี่ สองห้าศูนย์ ศูนย์สามสอง สองศูนย์เก้า ค่ะ ในการจับคู่ตัวเลข ท่านผู้ชมสามารถนำเลขที่ชอบในตารางมาจับคู่วินกันเองได้เลยนะคะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางจากประเทศสปปลาวเท่านั้น ให้ทุกคนมีสติในการเลือกซื้อกันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ปังๆเฮงๆกันทั่วหน้านะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจเข้าร่วมกลุ่มแนวทางนะคะ หวยเด็ดหวยดัง ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาล หวยฮานอย หวยลาว หวยพม่า และยังมีอีกหลายๆหวยให้เลือกซื้อกันค่ะ ท่านผู้ชมสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ